คุณผู้ฟังครับเราอยู่ด้วยกันกับรายการ Good Afternoon นะครับที่คลื่น FM 107.25 MHz นะครับแล้วก็ติดตามผ่านทางวิทยุออนไลน์ด้วยครับที่ nuradio.nu.ac.th กับผมอดิเรกมีบุญนะครับคุณผู้ฟังครับในทุกๆครั้งนะครับช่วงนี้เราก็จะมีการเชิญทีมนักวิจัยนะครับที่อะไรนเรศวรเนี่ยนะครับมาร่วมพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนักวิจัยครับของทางวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานของทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับท่านอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานวิจัยของท่านอาจารย์เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรภาพฉันทวัฒน์นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานมหาวิทยาลัยนเรศวรตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ครับวันนี้ดีใจมากๆเลยได้มีโอกาสมาคุยกับท่านอาจารย์นะครับในรายการของเราในวันนี้ด้วยนะฮะก่อนอื่นเลยต้องถามถึงเรื่องของหัวข้องานวิจัยของท่านอาจารย์หน่อยครับที่ได้รับการเผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติในฐาน SCOPUS Q1 คือเรื่องอะไรครับอาจารย์เชิญได้เลยครับ
อ๋อครับ ก็คืองานวิจัยตัวเนี้ยนะครับ ก็คือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Observational Constraint on Extended Starobinsky and Weyl Gravity Model of Inflation นะครับ คือถ้าชื่อคือยังอ่านแล้วยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพยายามแปลอีกรอบหนึ่งให้ครับ
ได้ได้ครับเชิญท่านอาจารย์ช่วยด้วยครับ
ครับ ก็คือ key หลักก็คือว่าเราศึกษาโมเดลที่อธิบายเอกภพในยุคเริ่มต้นนะครับ เอกภพยุคเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรียกว่า inflation inflation ก็คือช่วงที่เอกภพมันมีการขยายตัวแบบ ใหญ่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับนักวิทยาศาสตร์เรายังไม่เข้าใจว่ากระบวนการจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ก็มีคนเสนอแบบจำลองอธิบายว่ามันเกิดจาก อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมก็ไปเลือก แบบจำลองที่น่าสนใจมาประมาณ 2-3 แบบจำลอง แล้วก็มาดูว่า ในแบบจำลองทั้ง 2-3 แบบเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกับผลที่เราวัดได้ข้อมูลสังเกตการณ์เนี่ยตัวไหนที่ มันน่าจะเข้าเขาบ้าง แล้วก็ ในแบบจำลองเนี่ยมันจะมี ค่า ตัวแปรนะครับ เราจะว่าตัวแปรในแบบจำลองเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่บ้างครับ
ครับสำหรับแบบจำลองที่ท่านอาจารย์เลือกมา 2-3 แบบตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้ข้อมูลในเบื้องต้นได้บ้างไหมครับว่ามีแบบอะไรที่น่าสนใจบ้างที่ท่านอาจารย์เลือกตรงนี้มา
ครับ อันนี้จะเป็นเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
แบบจำลองแบบแรกก็คือแบบที่ชื่อว่า Starobinsky นะครับ Starobinsky ก็คือจะเป็นแบบจำลองที่เรา เพิ่มพจน์ของแรงโน้มถ่วง พจน์ของแรงโน้มถ่วงเนี่ยจริงๆในทาง เรื่องของความโน้มถ่วงเนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Einstein-Hilbert action คือพูดง่ายๆคือมันจะแปรผันตรงกับ กับค่าค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าค่า r ก็คือค่าที่ใช้วัดความโค้ง แต่ Starobinsky เนี่ยก็เลยเพิ่มว่าเอ้ยทำไมเราไม่เพิ่มพจน์เป็น r กำลังสองบ้าง ก็จาก r ใช่ไหมครับธรรมดาก็เป็น r บวก r กำลังสอง นะครับแล้วก็มีคนคิดว่าเอ๊ะถ้าเราขยายเพิ่มอีกพจน์หนึ่งเป็น r กำลังสาม มันส่งผลอะไรบ้าง นี่ก็เป็นแบบจำลองนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น r กำลังสองก็จะเป็น Starobinsky แต่ถ้าเพิ่ม r กำลังสามอีกตัวก็เป็นเรียกว่าเป็น Starobinsky แบบขยายความ ครับ แล้วก็จะมี อีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่ เรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวความโน้มถ่วงเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสนามสเกลา นะครับที่มี การ แปลงรูปนะครับโดยที่มัน เป็นตามทฤษฎีของชื่อว่า Y ผมขอไม่ลง detail แล้วกันนะครับแต่ว่ามันคือมันสามารถที่จะอธิบาย
ครับ
ความโน้มถ่วงได้ แล้วก็สามารถอธิบายการขยายตัวของเอกภพในยุคเริ่มต้นได้ครับ
อืมครับนะนี่ก็เป็น3จะแบบจำลองนะครับที่ท่านอาจารย์ได้เลือกมาใช้ในงานวิจัยชิ้นนี้นะครับแล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเรามุ่งไปที่เรื่องไหนเป็นสำคัญครับพวกวัตถุประสงค์แล้วก็กระบวนการศึกษาเนี่ยในลักษณะของงานวิจัยชิ้นนี้มันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เล่าได้เลยนะครับ
ทีนี้ก็คือเรา คือ งานวิจัยเนี่ยเราต้องการจะอัปเดต เพราะว่า คือจริงๆโมเดลพวกเนี้ยมันมีคนศึกษากันมาแล้ว แต่ว่า
ครับ
มันก็เป็นข้อมูลชุดเก่า แต่พอเรามีข้อมูลใหม่ปุ๊บใช่ไหมครับ นี่อัปเดตปุ๊บเราก็เอาโมเดลเนี่ยมาดูว่า ข้อมูลชุดใหม่ที่มันมีอยู่เนี่ยโมเดลเนี่ยมันยังอธิบายได้อยู่หรือเปล่า นะครับก็คือการอัปเดต แบบจำลองผลแบบจำลองเมื่อเทียบกับข้อมูลสังเกตการณ์ชุดใหม่ที่เราได้มาครับ
อืมครับการอัปเดตแบบจำลองตรงนี้คือเราอัปเดตด้วยลักษณะไหนครับเราใช้ พวกวัสดุอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์หรือใช้สูตรอะไรมาอัปเดตอะไรตรงนี้อาจารย์ครับ
อ๋อ ครับจริงๆงานวิจัย แนวนี้จะเป็นเชิงทฤษฎีเป็นหลักนะครับเพราะนั้นคือเราไม่ได้มีห้องแลบอุปกรณ์อะไรมากก็มีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการคำนวณแล้วก็มีชุดข้อมูลที่เราเอาไว้ใช้ในการ
อืม
run ผลครับ
อืมครับผลที่มันได้รับออกมาตรงนี้เนี่ยเราพบข้อค้นพบอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
จริงๆมี ความน่าสนใจจะมีทั้งหมดหลายอย่างด้วยกันนะครับในงานนี้ก็คือเป็น
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่ทำให้ paper นี้รับการ accept ด้วยนะครับอันแรกก็คือว่า คือจริงๆทั้ง3โมเดลเนี่ย นะครับมันยัง สอดคล้องกับ ข้อมูลสังเกตการณ์อยู่ทั้งหมดเลย เพราะนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้สามารถที่จะแยกว่าจริงๆเอกภพ น่ะมันใช้วิธีกระบวนการแบบไหน ใน3ตัวเนี่ยในการขยายตัว นะครับใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า เราค้นพบว่า ค่าพารามิเตอร์หนึ่งที่มันจะสามารถแยกได้ นะครับ ก็คือการทดลองเรื่องคลื่นความโน้มถ่วง ก็คือในอนาคตเนี่ยเราจะมีการทดลอง ไม่ใช่สิการวัดค่าคลื่นความโน้มถ่วงนะครับที่จะได้ค่าความแม่นยำมากขึ้น ข้อมูลชุดเนี่ยมันจะสามารถเอามาผนวกกับข้อมูลชุดเดิมที่เรามีอยู่สามารถที่จะแยกได้ว่าจริงๆแล้วเอกภพเลือกกระบวนการไหนในการขยายตัว
อืมครับนี่เป็นข้อค้นพบที่น่าสนใจนะครับทีนี้หลายคนเนี่ยแน่นอนละนะฮะเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็เป็นเหมือนกันนะครับว่าคือถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในศาสตร์นี้เนี่ยนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ช่วยอธิบายให้ข้อมูลกับเราตรงนี้เนี่ยบางคนถ้าหากไม่ได้อยู่ในศาสตร์นี้ก็อาจจะฟังแล้วอาจจะงงๆอยู่พอสมควรเพราะมีความเป็นเฉพาะอยู่
อ่าใช่ครับ
ค่อนข้างจะมากอยู่เหมือนกันนะครับเราก็เลยลองต้องถามท่านอาจารย์เลยว่า ด้วยความเห็นส่วนตัวของท่านอาจารย์เองก็ได้นะครับหรือว่าอ้างอิงกับงานวิชาการทฤษฎีอะไรก็ได้ครับว่าสิ่งที่ เราได้ค้นพบออกมาตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้เป็นแนวทางในการใช้ประโยชน์ในภาคส่วนอื่นๆอย่างไรบ้างอย่างเช่นเราได้ยินความสำคัญเรื่องของการทดลองคลื่นความโน้มถ่วงเรื่องของพจน์แรงโน้มถ่วงอะไรต่างๆมันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างครับอาจารย์
คือจริงๆงานนี้เป็นงานทฤษฎีนะครับก็คือเน้นไปที่การศึกษาความ เข้าใจในเอกภพระดับพื้นฐานเพราะนั้นมันยังเป็นเลเวลที่ยังไม่สามารถที่จะผลิตออกมาเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้ นะครับแต่ว่า คือในงานประเภทเนี้ยถามว่ามัน มีประโยชน์อะไรไหมนะครับผมเองก็เคยสงสัยเหมือนกันแล้วผมเองก็เคยถามอาจารย์ผมตอนผมเรียนปอเอกเหมือนกันว่าการศึกษาพวกเนี้ย มันมีประโยชน์อะไร นะครับจริงๆอาจารย์ให้คำตอบที่ค่อนข้างจะดีมากก็คือเขาบอกว่า อ่ะ อย่างเราอาจจะรู้จักเรื่องของนาซาใช่ไหมครับที่แบบพัฒนาจรวดที่เข้าไป สำรวจพวกดาวเคราะห์ต่างๆนะครับจริงๆเขาบอกว่า จริงๆถ้าถามว่ามันมีประโยชน์โดยตรงไหมก็คือเราก็รู้ก็แค่เป็นความรู้เฉยๆแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นประโยชน์มันเป็นเชิงอ้อมก็คือว่าการที่เราจะพัฒนาจรวดได้เนี่ย เราต้องพัฒนาเทคโนโลยีไปเยอะมากซึ่งเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ได้อย่างเช่นเรดิโอวิทยุโทรทัศน์ หรืออะไรหลายๆอย่าง นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทราบมาก็คือว่าในการบริหารจัดการโครงการพวกเนี้ยระดับเมกะโปรเจกต์พวกเนี้ย ก็คือเขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายประมาณ1 ใน 3คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ train บุคลากรที่มีความจำเพาะเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคซึ่งบุคลากรพวกเนี้ย ก็สามารถเอาความเชี่ยวชาญตัวเนี้ยไปใช้กับสิ่งอื่นๆได้พัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีอื่นๆได้เช่นกันครับ
อืมครับผมขออนุญาตย้อนไปที่เรื่องของการศึกษาวิจัยของท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะครับด้วยกระบวนการของมันเนี่ยอันนี้คือจบในตัวของเราเองหรือว่าท่านอาจารย์แบบได้มีโอกาสไปปรึกษากับทีมนักวิจัยหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานวิจัยของเราตรงนี้บ้างไหมครับอาจารย์ภาคส่วนต่างๆ
จริงๆงานตัวเนี้ยก็คือเราก็ทำแล้วก็ตีพิมพ์ไปแล้วก็ได้ผลมาแล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยต่อยอดงานวิจัยตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อืมครับสำหรับคือในช่วงระหว่างที่ท่านอาจารย์ทำงานวิจัยของเราตรงนี้ก็คือ คือก็คือท่านอาจารย์ส่วนมากก็คือไม่ได้ทำร่วมกับใครคือทำเดี่ยวเลยงานวิจัยของเราตรงนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้จริงๆทำร่วมกับอาจารย์จากจุฬาครับ
อ๋อครับ
ร่วมด้วยกันครับ
อืม
แล้วก็มีนักศึกษาปตรีอีก อีกคนหนึ่งครับช่วยกันด้วยครับ
อ๋อโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยต้องถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดไม่ลับกันบ้างนะกับการทำวิจัยประสบความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ครับในมุมของท่านอาจารย์คิดว่ามันจะต้องอาศัยปัจจัยใดเป็นสำคัญบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อคืออันดับแรกคือใจต้องรักครับเพราะว่างานวิจัยพวกเนี้ยมันคือการที่เรา ไปศึกษาเรื่องที่มันค่อนข้างจะ advance มากๆแล้วก็เป็นเรื่องหลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่ ไม่มีใคร เคยทำมาก่อนนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับบางทีผลออกมาไม่ดีบ้างอะไรบ้างทุกคนก็ต้องเจอหมดแต่ว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเรามีใจรักเราดูเอ๊ะผลมันไม่ดี อ่ะก็อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งท้อใจ อ่ะดูซิว่าเราจะปรับปรุงผลยังไงบ้างหรือจะใช้เทคนิคอะไรมาช่วยเสริมบ้างหรือเอ๊ะถ้าผลมันไม่ดีแต่ว่าเอ๊ะบางประเด็นมันสามารถเอาไปต่อยอดได้นะเราจะ เน้นประเด็นนี้ ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อืม
ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ต้องมองโลกในแง่บวกค่อนข้างมากครับเวลาเราเจอผลที่มันไม่ค่อยดี
อ๋อโอเคเลยนะครับงานวิจัยของท่านอาจารย์นี้ใช้เวลานานไหมครับกว่าที่ผลมันจะออกมา
ครับ งานตัวเนี้ยมันต้อง run ในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็
อืม
run จริงๆก็คือประมาณ 4-5 เดือน
อืม
ครับ
ระยะเวลา4-5เดือนอันนี้ถือว่า โดยปกติแล้วมันจะเริ่มต้นที่ประมาณนี้หรือว่าบางทีถ้าหากงานมันยากก็จะมากไปกว่านั้น
คือ อันที่จริงผมบอกก็คือว่าจริงๆอ่ะช่วงประมาณ1-2 เดือนแรกน่ะมันเป็นช่วงที่เรากำลังเรียนรู้เพราะนั้น
อืม
งานที่เรา run ไปปุ๊บบางทีมันก็ fail บ้างเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องปรับค่า ต่างๆยังไงบ้าง
อืม
นะครับเพราะนั้น ช่วงแรกๆคือเหมือนเราเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็คือน่าจะได้งานที่จะมามีผลก็คือช่วงประมาณ2-3 เดือนหลังที่จะมาเป็นผลได้
อืมครับเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์พูดคำว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์คือมันแตกต่างไปจากคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักอย่างนี้เหรอครับอาจารย์ที่เราใช้ในการศึกษาวิจัยมันคืออะไรยังไงประมาณไหน
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ คือ คือปกติคอมพิวเตอร์ของเราใช่ไหมครับก็จะมี CPU เพียงแค่หนึ่งตัว หรือบางทีก็แล้วก็จะ มีตัวหรือบางทีอาจจะเป็น2 CPU เป็น Double Core Quad Core ก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะมา run งานที่ใช้งานทั่วไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ยมันคือการเอา CPU หลายๆตัวหลักร้อยหลักพัน
อืม
มาช่วยกันประมวลผล นะครับให้มันได้งานที่มัน ไวขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ใช้การคำนวณที่มันหนักขึ้นได้ครับ
อืมครับปกติถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่าคอมค้างบ้างคอม hang บ้างอะไรอย่างเงี้ยของซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี่เขามีปัญหาเหล่านี้อยู่บ้างไหมครับอาจารย์
อ๋อครับ อ่าจริงๆอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ทีมผู้ดูแลครับถามว่ามันมีไหมมันก็มีโอกาสมีหมดแหละครับ
อืมครับพวกคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อันนี้คืออยู่ในส่วนของวิทยาลัยค้นคว้าระดับรากฐานของเรามี ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี้อยู่หรือว่าเราไปใช้ที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อเราผมอันนี้ผมไปใช้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่าลันตาเป็นของสวทช ครับเพราะว่าช่วงนั้นเขาเหมือนกับว่าเขามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชุดหนึ่งปุ๊บเปิดขึ้นมาใหม่แล้วก็คือประกาศให้นักวิจัยทดลองใช้ฟรีประมาณช่วงประมาณ1
อืม
ปี
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเรามีปุ๊บเราก็ คุยกับอาจารย์ว่าโอเคเราเอาโปรเจกต์เราไป run ดูไหมแล้วก็เหมือนกับเป็นการ ให้ feedback ไปกับทางสวทด้วยว่าเอ้ย มันเวลา run จริงๆอ่ะมันจะต้องทำอะไรบ้างครับ
อืมครับนะฮะทีนี้ต้องมาถามในเรื่องของแรงบันดาลใจของท่านอาจารย์เลยตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ อะไรมันคือเหตุผลหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์เนี่ยสนใจมาศาสตร์ทางด้านนี้อันนี้ไม่เกี่ยวข้องเฉพาะในส่วนของหัวข้องานวิจัยนะที่ท่านอาจารย์เชี่ยวชาญทางด้าน
อ๋อ
ที่ท่านอาจารย์ดูแลอยู่อะไรมันเป็นแรงบันดาลใจของท่านอาจารย์
ครับจริงๆก็คือผม คือมีใจรักเรื่องเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์มาอยู่แล้วครับแล้วก็พอถึงช่วงที่เราเรียนระดับชั้นปริญญาตรีประมาณสักปีสามปีสี่เราต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะต้องเลือก อะไรหัวข้อ ทางวิทยาศาสตร์ที่เราคิดว่าสนใจนะครับบังเอิญผมก็ไปลงคอร์สคอร์สหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Cosmology ผมคิดว่าเฮ้ยวิชาเนี้ยมันน่าสนใจมากเพราะว่ามันคือการศึกษาเอกภพทั้งเอกภพเลย นะครับแล้วก็ด้วยความที่มันมีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์ดาราศาสตร์ด้วยนะครับซึ่ง เป็นศาสตร์ที่อยู่กับมนุษย์มายาวนานมากที่สุดศาสตร์หนึ่งนะครับก็เลยเริ่มศึกษาค้นคว้าแล้วก็ apply เรียนต่อปริญญาเอกทางด้านนี้ครับ
อืมครับสำหรับใครที่อาจจะเป็นรุ่นน้องของท่านอาจารย์หรือว่าคนกำลังมองหาตัวเองอยู่เนี่ยท่านอาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำบ้างไหมครับกับคนที่จะมาทางด้านสายนี้ต้องเริ่มจากเรื่องของความสนใจโดยส่วนตัวก่อนไหมหรือว่าจะน่าจะต้องเริ่มจากอะไรเป็นสำคัญไหมฮะในมุมของอาจารย์
จริงจริงๆถ้าเราอยากจะมาเรียนทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยจริงๆดาราศาสตร์มันจะมีหลายแขนงมากนะครับก็จะมีตั้งแต่แบบสายทฤษฎีอย่างผม หรือเป็นสายที่ทำเกี่ยวกับ observation อะไรพวกนี้ด้วยนะครับคือ สายบางทุกๆสายเนี่ยมันจะมีจุดเด่นแล้วก็จุดที่เราชอบจุดที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่อยู่คืออยากให้เราลองไปฝึกงาน หรือลองไป ดูก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
อืม
ที่นี่ก็คือถ้าอยากจะมาศึกษาทางด้านเนี้ยวิทยาลัยความระดับรากฐานนะครับก็จะมีการเปิดรับนิสิต ที่จะมา train อยู่ตลอดนะครับ
อืม
เรื่อยๆก็คือถ้าสนใจก็คือมา train ดูว่าเอ้ยมันเป็นสายงานที่เราโอเคไหมเราชอบไหม ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกทางด้านนั้นครับ
อืมครับตอนนี้ทางวิทยาลัยของเราเองเนี่ย เบื้องต้นทราบมาเหมือนกันว่าคือก็จะรับผู้ที่สนใจที่ศึกษาคือในระดับปริญญาโทปริญญาเอกอย่างนี้ใช่ไหมฮะผมเข้าใจถูกต้องไหมฮะ
อ่ะ จริงๆก็คือเราจริงๆน้องนิสิตปริญญาตรีที่สนใจก็สามารถที่จะแบบช่วงปิดเทอมมา มาฝึกงานที่นี่สักเดือน2เดือนก็ได้ครับแล้วก็ดูว่าอาจารย์ทำวิจัยแนวไหนเราลองศึกษาดูก่อนว่าเฮ้ยนักวิจัยแนวนี้เราชอบไหมอะไรไหมได้ครับ
อืมครับและส่วนสุดท้ายท่านอาจารย์ครับผลงานชิ้นนี้ที่เราประสบผลสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะเผยแพร่ในระดับวารสารในระดับนานาชาติตรงนี้ท่านอาจารย์อยากจะพูดถึงใครบ้างไหมครับที่แบบเป็นแรงผลักดันให้การสนับสนุนเราจนประสบผลสำเร็จตรงนี้เชิญได้เลยนะครับ
อ๋อก็คือจริงๆงานตัวเนี้ยจริงๆต้องขอบคุณ อาจารย์ปิยบุตรที่จุฬานะครับเพราะว่าจริงๆงานตัวเนี้ยคือมัน ตอนที่เรา submit ไป journal เนี่ยมันมีปัญหาหลายจุดมากก็คือ reviewer ก็ท้วงติงหลายประเด็นมากซึ่งแกก็พยายามที่จะมาดูว่า list ว่าเราจะ แก้ตรงไหนบ้างนะครับก็คือสามารถที่จะ แก้ได้แล้วก็สามารถโต้กับ reviewer เพื่อให้งานออกมาตีพิมพ์ได้ครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อหานะครับที่เราได้มีองค์ความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับกับนักวิจัยของทางมหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้เราเชิญท่านอาจารย์มาคุยกับทางรายการของเรากันแล้วนะครับแน่นอนครับว่าเราอาจจะรู้ได้ไม่เท่ากับท่านอาจารย์แต่เราก็รู้ว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเนี่ยมีนักวิจัยนะครับที่ทำสิ่งดีๆแบบนี้แล้วก็ทำ ศึกษาทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับให้มันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสังคมในระดับโลกเลยก็ว่าได้ในอนาคตได้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการศึกษาหาคำตอบกันต่อไปกันด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีรภาพฉันทวัฒน์นะครับอาจารย์ประจำวิทยาลัยเพื่อการค้นคว้าระดับรากฐานมหาวิทยาลัยนเรศวรที่มาพูดคุยในวันนี้วันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ